สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูแบรนด์หลักนะคะ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังรอคอยป้ายแดงอยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยวันนี้ที่เพชรยนต์ของเรามีรถแล้วนะคะ ได้รถราคาถูกปีใหม่ และที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด แล้วก็รับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะว่าวันนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะสำหรับตัวรถสีเทาดำที่อยู่ข้างขวามือของนุ่นคันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris Ativ นั่นเองสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.2 Sport นะคะ ได้รถปี 2021 เลยนะคะ โอ้โห รถถือว่าหลายๆ คนกำลังตามหาอยู่หรือว่ารอคอยอยู่นะคะ ก็วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์แล้ว ใครที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตปกติฟรีดาวน์จัดยอดเต็มกันไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ออกรถ0 บาทมีอยู่จริงนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย มาเดี๋ยวนุ่นเดินพาดูรอบๆตัวรถก่อนเลยนะคะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Yaris Ativ โฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะสำหรับโตโยต้าเองถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆเลยนะคะ อะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายมีศูนย์ให้บริการเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับหมายเลขทะเบียนอันนี้เป็นป้ายต่างจังหวัด เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยเนาะมาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบ piano black สีดำแบบนี้เลย ซึ่งโฉมนี้ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นหลอด LED อยู่ในชุดโคมไฟแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะ ในชุดโคมไฟครบแบบนี้เลย แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ อันนี้เดิมแท้จากโรงงานยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะคะ แต่ว่าออกแบบมานะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะคะ ดูกันต่อในส่วนของตัวล้อดีกว่านะคะ ด้วยกับคันนี้เป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมคะของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ขนาด 15 นิ้วของเดิมแท้จากโรงงานเป็นล้อแม็ก 4 รูนะคะ ซึ่งแน่นอนของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับตัวยางดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 18 ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ก็ถือว่าตัวยางนี่ออกจากศูนย์ป้ายแดงยางใหม่ด้วยนะคะ ซุ้มล้อโครงสร้างเดิมน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีดำนะ ตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีเทาดำเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย แล้วก็ตัวกระจกทุกบานนะคะ มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคัน ขนาดความหนาของฟิล์มนะ ถือว่ากำลังดีนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป แล้วก็มีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะสำหรับประตูรถทั้ง 4 บานเลย แล้วก็การเลือกซื้อรถยนต์มือสองอยากให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ กระจกทุกบานก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างเราก็จะเห็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอก ซึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เราดูภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้กันสำหรับสีของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ถือว่าเป็นสีที่หายากเนาะและที่สำคัญมันเป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะ อันนี้ก็คือไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดเลยนะ มาต่อกันในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะ ตัวเชื้อเพลิงที่ใช้ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเลยนะ เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 E20 รองรับ E85 ด้วย นะ มาต่อกันที่ไฟด้านท้ายกันนะคะนี่สำหรับชุดโคมไฟท้ายค่อนข้างเรียวนะคะ ดูทันสมัยกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ใช้หลอดไฟที่เป็นหลอด LED นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายน้อยๆแบบนี้เลยนะ เห็นไหม แล้วก็กระจกบานด้านท้ายนี่มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ถัดมาใกล้ๆกันตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Yaris Ativ นั่นเอง อ่ะต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ Toyota เองได้มีการพัฒนาขึ้นมาด้วยนะนี่ เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีห้องเก็บสัมภาระกว้างมากนะคะ เปิดมาเราก็จะเจอถาดยางรองด้านหลังก่อนเลยสำหรับตัวรถคันนี้นุ่นต้องขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถเข้าใหม่เรายังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลย ก็รีบนำมารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะ ดูโครงสร้างด้านล่างกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ นี่และด้วยกับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันโฉมใหม่เนาะของเขาอ่ะจะไม่มียางอะไหล่สำรองแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีชุดซ่อมปะยางฉุกเฉินแล้วก็เครื่องมือแม่แรงอันนี้คือเรามีให้ครบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าหลักๆที่จะให้ดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างนะคะ พวกรอยซีลทางมะพร้าวอะไรเงี้ยเม็ดอาร์ตทุกอย่างที่มาจากโรงงานโครงสร้างพวกนี้ก็คืออยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ ให้ดูฝั่งนี้กันด้วยนะเห็นไหม ทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน อันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องชนหนักจมน้ำน้ำท่วมอะไรเงี้ยคือเราอ่ะไม่นำเข้ามาขายอยู่แล้วนะคะนี่แล้วก็อยากให้ดูกันใกล้ๆเลยพวกน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะนี่นุ่นเปิดให้ดู เห็นไหมตัวน็อตสีเดิมนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยมาเปิดให้ดูกันอีกหนึ่งข้างนะคะ ลูกค้าจะได้มั่นใจนะ เห็นไหมฝั่งนี้ก็น็อตสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับตัวนี้warranty ศูนย์ก็ยังอยู่เลยนะคะ เห็นไหมสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลง อันนี้คือทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานไว้ง่ายเลยนะ ตัวรถคันนี้คือแบบสภาพป้ายแดงชัดๆเลยนะคะ แค่เราเอามาล้างทำความสะอาดนิดนึงนะ นี่แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ เห็นไหมตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ มาอันนี้นุ่นก็มาเดินดูรอบตัวรถแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าไปอยู่ภายในตัวรถกันไปเข้ามาเลย สำหรับภายในของเขานะด้วยกับความที่ของเขาเป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมคะภายในเขาก็จะแบบคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะเราก็มาเริ่มกันตั้งแต่ตัวพวงมาลัยก่อนเลยนะ สำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นแบบ multifunction นะคะสามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดตัวนี้ควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยแล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะให้ถึง7ลูกเลยนะคะมา เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่า สำหรับตัวรถคันนี้นะคะปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 23,200 นะคะ 21 กิโลเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะไม่มีเขี่ยไม่มีกอไมล์แต่อย่างใดเลยนะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลยเนาะแล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงนะคะแต่ว่าตัวนี้ได้เป็นจอ Android สัมผัสทัชสกรีนนะคะของแท้จากโรงงานของ Toyota เลยนะคะเห็นไหมทุกอย่างก็ใช้งานได้เป็นปกติสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยฟังวิทยุ FM AM ได้ทั้งหมดนะคะทุกอย่างก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะตัวนี้ก็จะเป็นจอที่แสดงผลของกล้องถอยหลังนะคะเห็นแบบเรียลไทม์มองได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะเวลาเราถอยหลังนั่นเองเนาะ ถัดมาในส่วนของระบบแอร์นะคะตัวนี้จะเป็นแบบอนาล็อกตัวนี้เป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะคะเห็นไหมพอขึ้นรถมาเราปรับความเย็นอัตโนมัติได้เลยนะคะตัวนี้เขาก็จะทำการประมวลแล้วก็ ปรับอุณหภูมิให้เราแต่ถ้ามันไม่ทันใจนะคะเราก็สามารถปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิอันนี้ก็คือปรับได้ตามใจชอบก็ได้ด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเห็นไหมจะเป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นั่นเองแล้วก็ตัวเบาะนะจะได้เป็นเบาะผ้ากับมันเป็นเบาะหนังกับเบาะผ้านะคะที่เขาแบบว่าออกแบบมาเนาะแล้วก็การออกแบบสรีระของตัวเบาะค่อนข้างใหญ่รับกับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะคะถือว่าตัวเบาะก็ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องสัมภาระด้านหลังห้องผู้โดยสารด้านหลังไปเราไปดูกัน โหถือว่าตัวยาริสเองอ่ะเป็นรถซีดานแบรนด์หลักที่จะบอกว่า body ภายในเขากว้างมากเลยนะคะ เห็นไหม นี่ตัวข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เห็นไหมมีสาย belt ให้ 3 เส้นก็แปลว่าออกแบบมารองรับผู้โดยสาร 3 ท่านนะคะ ถือว่าภายในเนี่ยค่อนข้างกว้าง ด้านล่างก็มีในส่วนของถาดรองนะคะปูพื้นด้านล่างนะคะ ถือว่าตัวเนี้ยเขาซื้อมาเพิ่มเนี่ย อันนี้เราก็ให้ไปเลยนะคะ เราไม่ได้มีการเอาออกนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยเนาะเพดานด้านบนไม่ต้องบอกเลยนะสะอาดมากนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยปีใหม่สุดๆไปเลยนะคะ ถือว่าเขาดูแลรถได้เป็นอย่างดีเลยเนาะสุดท้ายแล้วที่นุ่นจะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างไปเราไปดูพร้อมกัน รถปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงตัวเรื่องโครงสร้างของเขาเลยนะคะ ทุกอย่างนะ สบายใจได้เลยและที่สำคัญคันนี้คือได้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะมาสำหรับตัวเครื่องยนต์เองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ จะเป็นตัวเครื่อง VVTiE นะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันนะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่สูงสุด 19 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มและที่สำคัญไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ ตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ไปต่อกันในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สีเดิมๆไล่ลงมาจะเป็นในส่วนของตัวน็อตแก้มก็สีเดิมนะคะ เห็นไหมเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งนี้สภาพดีสมบูรณ์ไล่มาจะเป็นในส่วนของตัวคานนะคะนี่เห็นไหมทุกอย่างคานเดิมๆแบบนี้เลย มาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านหน้า คานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ยาวมาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านขวาน็อตแก้มฝั่งด้านขวาเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวานะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเห็นไหมคะ จะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานเลยนะคะ แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองเห็นไหมสภาพดีสมบูรณ์เหมือนรถเนี่ยเพิ่งออกจากป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานสติกเกอร์สีก็อยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือทางเพชรยนต์ของเราเนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างด้วยนะคะว่า จะต้องไม่มีการชนหนักนะคะ ตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะสามารถตรวจสอบเล่มทะเบียนได้ทุกคันเลยนะคะว่าไม่มีชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีเทาดำคันนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ 1.2 Sport ปี 2021 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริง เพชรยนต์ของเราที่นุ่นยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ ซ.เสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ก็ดูจบแล้วนุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ